เรื่องหนึ่ง
ครับ
ทางผู้ว่าเนี่ยได้สั่งตรวจสอบรีสอร์ทหรูบนเกาะเต่านะคะ
อื
หลังจากที่เพจดังเนี่ยตั้งข้อสงสัยนะคะว่า
ม อืม
ตั้งเอ่อสร้างบนโขดหินเนี่ยได้อย่างไรนะคะ
อืม
คือจากเพจชมรมสตรองต้านทุจริตค่ะ ได้เผยแพร่ภาพรีสอร์ทเคปชาร์ควิลล่านะคะ พร้อมกับระบุว่า สวัสดีค่ะที่นี่เคปชาร์ควิลล่าเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่คือห้อง
อืม
ซี ห้า ซี ที่หลายคนบอกว่าจองยากนักยากหนา ชาวบ้านสงสัยว่าตรงนี้สร้างได้หรือไม่ครับนะ
อืม
ซึ่งผู้ว่าท่านก็บอกว่าพอได้รับทราบนะคะ ว่ามีการเผยแพร่ภาพนี้ก็เลยสั่งการให้กับนายอำเภอเกาะพะงันค่ะ ได้ได้สั่งการให้กับอำเภอเกาะพะงัน เทศบาลเกาะเต่า แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงสำหรับพื้นที่เกาะเต่า ซึ่งเป็นพื้นที่ราชพัสดุทั้งเกาะนะคะ โดยมีกรมธนารักษ์ดูแลค่ะ แล้วก็การตรวจในเบื้องต้นเนี่ยพบว่าบริษัทเคปชาร์คพูลวิลล่าจำกัด เป็นผู้ครอบครองอาคารเอ่อ ยี่สิบเอ็ดทับเก้า หมู่ สาม ตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยอาคารหลังดังกล่าวเนี่ยเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียวหนึ่งหลังนะคะ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบแปด ตารางเมตร โดยเจ้าของอาคารไม่ได้ขออนุญาตในการก่อสร้างจากเทศบาลตำบลเกาะเต่า และพื้นที่ครอบครองยังไม่ได้ดำเนินการเช่าที่ดินจากธนารักษ์ ดังนั้นเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้อาศัยตามพรบ สี่สิบ วรรคหนึ่ง มาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อืม
ห้ามมิให้ใช้หรือยินยอมให้บุคคลใดใช้อาคารทั้งหมดหรือบางส่วนของอาคาร ดังนั้นห้ามมิให้บุคคลใช้หรือเข้าไป ในส่วนใดๆของอาคารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ส่วนการดำเนินคดีต่อผู้ประกอบการนั้นนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนค่ะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะลงไปตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ
ครับ
สำหรับที่เกิดเรื่องขึ้นนะคะ ย่อมมีผลกระทบในการท่องเที่ยวอยู่บ้าง ก็ขอให้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่ครอบครองที่ดิน
อืมๆ
ได้ดำเนินการขอเช่าพื้นที่ต่อกรมธนารักษ์ แล้วก็ขออนุญาต ในการก่อสร้างให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีเครือข่ายการตรวจสอบภาคประชาชนอย่างเข้มข้นนะคะ
ครับครับ
อืม
นะ
อ่ะ
ก็มีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ท่านผู้ว่าก็เลย เอ่อ ต้องตรวจสอบดูนะครับ
อืม
ว่าจะเป็นยังไงวันจันทร์นี้เนาะ วันจันทร์นี้ก็
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ทราบแหละ เดี๋ยวก็คงจะมีการรายงานข่าวนะ
ค่ะ